โรงเรียนบ้านชุมขลิง ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลทอนหงส์ อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต สี่ จำนวนนักเรียนปัจจุบัน เจ็ดสิบ คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งผู้บริหาร จำนวน เก้า คน ภายใต้การบริหารงานของนางสาวกัญญา ยอดแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชุมขลิง วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สิ่งแวดล้อมเป็นแหล่งเรียนรู้ ผู้เรียนเป็นคนดี ใฝ่เรียนใฝ่รู้ มุ่งสู่เทคโนโลยี สุขภาพดีทุกคน ชุมชนร่วมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน สุขภาพดี มีคุณธรรม นำวิชาการ อัตลักษณ์ของโรงเรียน กิจกรรมเด่น เน้นมารยาท เอกลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวย งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านชุมขลิง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียน โรงเรียนบ้านชุมขลิง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา รวมถึงการบริหารจัดการและการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน แบบครอบครัว โดยการน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน มาปรับใช้ในการทำงาน คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ผู้บริหารโรงเรียนเป็นผู้นำในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างความตระหนักให้ครู บุคลากร และผู้ปกครอง ให้มีเจตคติที่ดีเกี่ยวกับการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยกำหนดเป็นนโยบายการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไว้ในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สี่ ปี นำนโยบายดังกล่าวมากำหนดเป็นโครงการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งสอดคล้องกับกลยุทธ์ที่ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับตามหลักสูตร และกลยุทธ์ที่ สาม ขยายโอกาสทางการศึกษา ให้ครอบคลุมทั่วถึง ส่งผลให้สามารถดูแลนักเรียนได้อย่างทั่วถึงและใกล้ชิด ผู้ปกครอง ชุมชน และท้องถิ่นมีความพึงพอใจในผลการพัฒนาคุณภาพนักเรียน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูและบุคลากรโรงเรียนบ้านชุมขลิง เป็นขบวนการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบมีขั้นตอนที่ชัดเจน โดยดำเนินการตามองค์ประกอบสำคัญ ห้า ประการ คือการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การส่งเสริมและพัฒนานักเรียน การป้องกันและการแก้ไขปัญหานักเรียนและการส่งต่อ โดยครูปฏิบัติงานด้วยความเสียสละ อุทิศเวลา มีวินัย และมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน จนได้รับการยกย่อง การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในโรงเรียน การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน มาปรับใช้ในการทำงาน คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ร่วมผสานกลยุทธ์ การมีส่วนร่วมแบบมีแกนนำของเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง มีฐานข้อมูลภาคีเครือข่ายที่เป็นระบบ และมีส่วนร่วมในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือและคุ้มครองนักเรียนร่วมกับโรงเรียน เชื่อมโยงเป็นระบบและยั่งยืน ส่งผลให้สามารถดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ นักเรียนมีทักษะชีวิต เป็นคนดีของครอบครัว สังคม และชุมชน พลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนมีการจัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อสร้างความตระหนักกับทุกๆฝ่าย มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยมีทีมนำ ทีมทำ ทีมประสาน ผู้บริหารจะนิเทศเป็นทางการและไม่เป็นทางการ หรือประชุมเร่งด่วน เพื่อแก้ปัญหาหรือให้ความช่วยเหลือแก่นักเรียน การประเมินผลมีครูที่รับผิดชอบโครงการรายงานผลทุกๆเดือน ทุกภาคเรียน และนำผลที่เป็นปัญหามาหารือร่วมกัน ประเด็นใดที่ต้องปรับปรุงหรือพัฒนาในปีต่อๆไป ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียน จากการบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จได้ดังนี้ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน มีผลต่อการพัฒนาคุณภาพของนักเรียน ชุมชนท้องถิ่นผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียน นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย นักเรียนมีทักษะชีวิต รู้เท่าทันภัยต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคม และสามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นกับตนเองได้ นักเรียนมีความปลอดภัย ครอบคลุมทุกด้าน มีความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน จากผลการบริหารจัดการและดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านชุมขลิงมีการบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง เน้นความปลอดภัยกับผู้เรียนในทุกๆด้าน และในทุกๆปีการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านชุมขลิงได้รับทุนการศึกษาจากศิษย์เก่า ผู้นำชุมชนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้นักเรียน ทำให้นักเรียนสามารถเรียนจนจบหลักสูตร และสามารถศึกษาต่อได้ครบทุกคน ส่งผลทำให้โรงเรียนบ้านชุมขลิงได้รับรางวัลการประกวดการแข่งขันการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต สี่ ประเภทโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระดับดีเด่น โรงเรียนบ้านชุมขลิงขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการ คณะครู นักเรียนผู้ปกครอง ตลอดจนหน่วยงานต่างๆ ที่ให้ความร่วมมือในการกำกับติดตามช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ขอบพระคุณคณะกรรมการไว้ ณ โอกาสนี้